สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็ได้พระมาพอสมควรหลังจากที่ไปเดินสนามพระ มิกบางใหญ่จังหวัด นนทบุรีนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มไวๆเลยแล้วกันคลิปนี้นะครับเนื่องจากเป็นได้พระย่อยๆมาหลายองค์นะครับ งบประมาณก็จ่ายไปประมาณ สามพัน กว่าบาทได้อยู่นะครับทั้งหมดนี้ เริ่มแรกจากเป็นรูป เป็นรูปเกจิเก่าไม่ทราบที่นะครับชื่อว่าพระอธิการคล้ายหรือคล้ามเนี่ยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าที่ไหน เป็นพระกรอบค่อนข้างเก่านะครับไม่รู้ที่แน่นอน นะครับไม่รู้ที่แน่นอนแน่ชัดนะครับ กรอบเก่ามากๆด้านหลังก็เก่าเป็นกระดาษลังนะครับเป็นไม้อัดบางๆ มีความเป็นประหลอดนิดๆนะครับ พระยุคนี้เป็นเขาเรียกผมไม่แน่ใจใช่ยุคซีเปียหรือเปล่านะครับเป็นการ์ดปริ้นออกมานะครับเป็นการ์ดปริ้นออกมานะตรงนี้มีประหลอด สร้างในเนี่ยแจกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เก้าสิบสาม เก่านะ ตกหกเจ็ดสิบเจ็ดสิบปีแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ก็ยังไม่รู้ที่ว่าเป็นที่ไหนนะครับ ต่อไป จะเป็นชุดจตุคามอันนี้อ่าจตุคามกำลังมานะช่วงเนี้ยจตุคามกำลังมา เป็นจตุคามรามเทพรุ่นมงคลมหาลาภ นะครับปี องค์นี้น่าจะปีห้าสิบกล่องเนี้ยนะครับ แต่ก่อนขายกันหลายตังค์นะกล่องพันกว่าบาท สองพัน นะครับตอนที่ฮิตเนี่ย อันนี้ผมได้มากล่องละร้อย ก็ได้เนื้อหลายหลายโซนเลยนะครับ เนื้อ แดงชั้นหมากนะครับ นี่เนื้อน้ำตาล นะครับแล้วก็ได้เนื้อดำด้วยนะครับ ยังเดิมๆคมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะขายยกกล่องสักกล่องละ หกเจ็ดร้อย ก็น่าจะได้กำไรแล้วนะครับอันนี้เป็นกล่องเดิมๆเพื่อนๆลองดูไว้นะ ผมเคยซื้อมาหลายกล่องแล้วแหละแบบนี้นะครับแต่ก็ซื้อมา สามสี่ร้อย บ้างอะไรบ้างก็ขายได้เรื่อยๆเพราะว่าผู้นิยมจตุคามก็ยังพอมีอยู่แล้วปัจจุบันก็ เริ่มกลับมาฮิตกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับองค์พ่อจตุคาม อันนี้ก็ต้องมัดยางไว้นะครับกันตก ตกแตกไม่ได้เลยจตุคาม ขายไม่มีราคาเลยนะครับ ทีนี้มาดูว่าได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ ได้เยอะอยู่นะพระ เริ่มจากอันนี้เลยละกัน เริ่มจากสมเด็จ สองร้อยปีวัดเกศชโยจังหวัดอ่างทองนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รุ่นประวัติศาสตร์ ได้มาทั้งหมดสี่กล่องนะครับได้มาทั้งหมดสี่กล่อง ได้มาทั้งหมดสี่กล่อง แต่ละกล่องพิมพ์ก็ไม่ซ้ำกันเลยอันนี้เป็นเจ็ดชั้นนิยมหกชั้น อันนี้ก็น่าจะหกชั้นนะครับอันนี้ก็หกชั้นเจ็ดชั้นนะครับเจ็ดชั้นนิยมจะเป็นแบบนี้นะ นี่จะเป็นแบบนี้นิยมสุดอันนี้ลองลงมาสองกล่องนี้ก็จะลองลงมานะครับ แต่ก็ราคาก็ไล่เลี่ยกันสองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ เจ็ดชั้นนิยมเคยขายได้ประมาณสามร้อยนะครับตายางชัดๆด้านหลังเขาจะมีตายางนะนี่แบบเนี้ย ด้านหลังจะมีตายางทุกองค์นะครับตายางแดงเป็นรูปสิงห์ เป็นรูปสิงห์ นี่ก็ประมาณนี้ให้เพื่อนๆดูประมาณนี้นะครับปัจจุบันผมไม่แน่ใจมีเก๊หรือเปล่าแต่เท่าที่ได้มาก็ ก็ขายได้ตลอดนะครับยังไม่ยังไม่เจอเก๊อะเพราะว่าราคายังไม่ได้แรงนะครับ แล้วก็กล่องก็มีหลายรุ่นนะเท่าที่ผมดูอ่ะมีทั้งกล่องที่เป็นวิชั่นและกล่องธรรมดา ซึ่งคาดว่าพระน่าจะออกเยอะนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนนิยมน่าจะเป็นกล่องวิชั่นมากกว่านะครับ อันนี้ก็ซื้อมาขายได้ตลอดผมไม่ใช่ใส่ตรงนะครับคือซื้อมาขายอันนี้ซื้อมาสี่องค์ห้าร้อยบาท ก็พระยังพอสวยอยู่นะครับก็ขายเหมาไปเลย นะครับ ขายองค์ละประมาณสองร้อยหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็จะได้สักประมาณ หกเจ็ดร้อย นะครับ ต่อมาเป็น เขาเรียกว่าพรมสีหน้านะ เนี่ยเป็นพิมพ์พรมสีหน้าก็ออกหลายที่นะครับเพราะเป็น จริงๆแล้วเป็นพระโรงงานนะเท่าเท่าที่ผมทราบประวัติมาเนี่ย เป็นเนื้อเมฆพัดเป็นพระโรงงานมีหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนี่แหละที่ ที่แจกนะครับนำไปแจกแล้วก็เป็นเกจิหลายท่านนะครับพบเจอได้ทั่วประเทศนะเพราะเป็นพระโรงงานนะครับชุดนี้ เป็นพระหล่อโรงงานแล้วก็วัดต่างๆก็สั่งนำไปแจกนะครับ จะไม่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นพระโรงงาน อาจจะมีหลวงพ่ออื่นนำไปซ้ำกันนะครับก็จะเล่นรวมๆว่าเป็นหลวงพ่ออี เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับเป็นเนื้อเมฆพัด เป็นพิมพ์บล็อกประกบ นะครับหล่อแบบโบราณมีช่อชนวนนะครับ เนื้อเมฆพัดต้องไม่ ไม่มีสีม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินเหมือนของใหม่นะของเก่ามันจะออกดำๆแบบนี้นะครับ รอยแตกรอยอะไรเป็นธรรมชาติของเนื้อเมฆพัด สวยเงาเปาะนะครับสวยเงาเปาะ ต่อไปก็เป็นพระ ส่วนใหญ่ได้มาเป็นพระที่ ค่อนข้างเก่านะ อ่ะอันนี้ก็ดีนะครับองค์นี้ หลวงพ่อในกุฏนะครับหลวงพ่อในกุฏพิมพ์ เสมาพิมพ์เล็กนะครับ น่าจะปีหนึ่งกว่าๆอันนี้ผมเคยซื้อมาได้ประมาณสี่ร้อยบาทนะครับขายไปสวยๆอันนี้ เนี่ยซื้อมาห้าสิบบาทเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมพระกองห้าสิบบาทเราก็สามารถทำกำไรสองร้อย สามร้อยได้อันนี้ผมกะว่าจะขายสักประมาณสองร้อยห้าสิบหรือว่าสามร้อยบาท นะครับ หลวงพ่อในกุฏ ต่อไป อ่าอันนี้ได้มาบ่อยนะแล้วก็ทำคลิปไปหลายครั้งละ อันนี้ได้บล็อกนิยมสุดด้วย วาระแรกพิมพ์แรก หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกปีหกสิบรุ่นรวยรวยเฮงเฮงย่อประสบการณ์นะครับไก่เล็บเท้ายาวหรือว่าไก่ตีนยาว มีรอยตัดเป็นรอยขีดตรงนี้นะครับนิยมสุดนะครับแล้วก็ไอ้จุดตรงเนี้ยจุดตรงตอจานจุดจะเป็นรูๆเขาเรียกว่าจุกนมนะครับ อันนี้ซื้อมาร้อยหนึ่งนะครับเพื่อนๆน่าจะขายได้ประมาณ สองสามร้อยได้อยู่นะครับ คือกำไรแน่ๆองค์ประมาณร้อยหนึ่งแน่ๆพระที่ผมเขี่ยกองมาหรือว่าพระที่จับราคามาไม่เกินหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับ ส่วนในนี้เพื่อนๆดูนะเนี่ยพระ เขี่ยกองมากองยี่สิบบาทไม่รู้จะ ขายได้เท่าไหร่เป็นพระ หลวงพ่อเพชรวัดท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ไม่แน่ขายได้ ไม่แน่ใจว่าจะขายได้ประมาณเท่าไหร่นะ พอดีเป็นผมว่าน่าจะปีหนึ่งกว่าๆแล้วก็เป็นปี เป็นพระสวยอะ่ะก็เลยซื้อติดมานะครับ เนี่ยกองห้าสิบบาท นี่ก็ห้าสิบบาทนะครับอันนี้ห้าสิบบาท วัดปากน้ำจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ จำชื่อท่านไม่ได้นะครับอันนี้จำชื่อท่านไม่ได้จริงๆ แต่ก็เคยซื้อมาได้หลายรอบแล้วแหละ พระครูวิมล ศิลาจารย์นะครับวัดปากน้ำจังหวัดสมุทรสงคราม เคยขายได้ประมาณร้อยห้าสิบ สองร้อยอันนี้ก็ห้าสิบบาทเราได้กำไรสักห้าสิบร้อยหนึ่งก็เอาแล้วนะครับ โอเค ต่อไปอันนี้หลวงพ่ออุตมะรุ่นสี่ หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามรุ่นสี่นะครับอันนี้สภาพไม่ผ่านการใช้แต่ก็มี เปื้อนๆนิดหนึ่งนะครับ รุ่นสี่เนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตดูใบหน้าของท่านจะค่อนข้างจะ เขาเรียก อวบๆอะนะครับ แล้วก็มาสังเกตตรงจอจานตรงนี้หางมันจะสั้น จอจานมันจะไม่เต็มเห็นไหม จอจานตรงนี้มันจะสั้นก็ตีไปรุ่นสี่ปีน่าจะปีหนึ่งสี่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นล้อพิมพ์รุ่นแรกนะครับเป็นล้อพิมพ์รุ่นแรก คล้ายๆรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกก็ราคายังหลักพันแล้วก็ไม่แพงนะอันนี้ก็ไม่ได้พ่อแพงนะ ผมซื้อมาแค่ห้าสิบบาทก็ก็ถือว่าไม่ได้แพง แต่เป็นพระที่มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะหลวงพ่ออุตมะแต่ไม่ได้ รับการถ่ายทอดอะไรเท่าที่ควรเพราะว่าวัดท่านเนี่ยอยู่โอ้โหไกลมากอะนะครับ อาจจะไม่ดังเท่าพระในเมืองนะครับ หรือว่าพระใกล้เมือง อ่าอันนี้หลวงพ่อ หลวงพ่อน่าจะจำชื่อไม่ได้เป็นพระเพชรนี่แหละน่าจะหลวงพ่อนินวัดในวัดกุด ท่าแล้งจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกก็ขายได้หลักพันอยู่นะครับอันนี้น่าจะเป็นรุ่นสองหรือว่ารุ่นสามแล้วแหละนะครับปีหนึ่งหก น่าจะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยอันนี้ก็ห้าสิบบาทนะเพื่อนๆซื้อมาห้าสิบบาทเนี่ย น่าจะขายได้ประมาณสองร้อย สามร้อยประมาณนี้นะครับ ปีหนึ่งหก นานๆจะเจอทีนะเนี่ยปีหนึ่งหกเนี่ยนะครับ เป็นพระค่อนข้างหายาก แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมมากมายนะครับราคาก็พอไปได้ซื้อมากำไรสักห้าสิบร้อยหนึ่งนะครับ อันนี้เหรียญอะไรเนี่ยห้าสิบบาทเหมือนกันนะชุดนี้นะไม่ได้ว่าจะแพงนะ ส่วนใหญ่พระหลักๆผมไม่ทำลงนะครับเพราะเดี๋ยวหน้าพระจะเสีย เพราะส่วนใหญ่ก็ขายลูกค้าไปแล้วด้วยแหละ ได้มาแล้วก็ขายไปเลยเราไม่มีเวลาจะมาถ่ายคลิปไว้นะครับ อันนี้หลวงพ่อจันทร์นะครับเป็นหลวงพ่อจันทร์วัด พรหมสุวรรณสามัคคีน่าจะวัดในกรุงเทพนี่แหละนะครับ หมู่บ้านเศรษฐกิจสร้างถวายนะครับ เป็นพระสวยนะห้าสิบบาทปีหนึ่งเจ็ดนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องลองไปเช็คประวัติดูนะครับ ไม่รู้ว่าขายได้สักเท่าไหร่นะครับตรงนี้ ไม่เคยขาย แต่อันนี้ครับ อ่า อันนี้หลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์จังหวัดลพบุรีนะครับเป็นภาพประจำวันอันนี้น่าจะวันพฤหัส พิมพ์นี้นะครับ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ สวยๆขายได้ประมาณ สองพัน กว่าบาทสภาพนี้น่าจะได้สักประมาณสามร้อยแล้วกัน สองสามร้อย เนี่ยซื้อมา ผมจำไม่ได้น่าจะร้อยหนึ่งนะครับไม่เกินนี้นะครับองค์เนี้ย องค์เนี้ยน่าจะร้อยหนึ่งนะครับ ได้กำไรสักร้อยหนึ่งนะครับ ต่อไป อ่าอันนี้ เนี่ย นี่เคยขายไปสามร้อยนะครับสวยๆเนี่ย เหรียญหลวงปู่ขำนะครับวัดธินกรนิมิตรจังหวัดนนทบุรีนะครับเกจิในยุคนั้นค่อนข้างจะเยอะที่ร่วมปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อขำวัดธินกรนิมิตรสวยๆเคยขายได้ประมาณ สามสี่ร้อย อยู่นะครับ นะครับ สภาพสวยๆเนี่ยผมเคยขายได้ประมาณ สามหรือสี่ร้อย บาท อันนี้ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะครับน่าจะขายได้ราคานั้นแหละ สามสี่ร้อย กำไรก็เกินครึ่งละนะครับ เป็นเหรียญค่อนข้าง เขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์อ่ะสวยนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้า เปลือยๆนะครับ เงาวิ่งวิ่งเลยสภาพเกือบเต็มร้อยนะครับเสียดายโดนจมูกไปนิดหนึ่งนะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากมายแต่ก็มีลูกศิษย์ตามเก็บนะครับ น่าจะประวัติดีผมก็ไม่เคยเช็คประวัติแล้วก็อ่านประวัติท่านเหมือนกันนะครับ เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับส่วนใหญ่ผมซื้อมาแล้วขายได้ก็เลยทำให้เพื่อนๆดูแบบไว้นะครับเผื่อเจอได้เก็บไว้ หรือว่าขายไปจะได้ไม่ ไม่ขายจนถูกเกินไปอ่ะนะครับขายให้มีราคา ต่อมาเป็นเหรียญอ่ะอันนี้เคยได้มาสองรอบแล้วหลวงพ่อโตเนี่ย หลวงพ่อโตย้อนยุคปีหนึ่ง หนึ่งห้านะครับหลวงพ่อโตวัดโพเทพประสิทธิ์ จังหวัดลพบุรีนะครับพ่อโตวัดโพเทพประสิทธิ์จังหวัดลพบุรีรุ่นแรกก็หลักพันนะครับสวยๆนะครับ อันนี้ขายได้มาสามร้อยเนี่ยผมซื้อมาสองร้อยบาท ซื้อมาเพราะความหายากนะนานๆจะเจอสักทีหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญที่ เอกลักษณ์การแกะเหรียญปั๊มเหรียญค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะสวยผมชอบแบบนี้นะ โรงงานเดียวกับหลวงพ่อ จำชื่อไม่ได้หลวงพ่อ อะไรวัดวัดเชียงรากทางจังหวัด สระบุรีนะครับ แกะบล็อกที่เดียวกันปั๊มที่เดียวกันเอกลักษณ์เหมือนกันเลย ตัวตกตัวตัดคล้ายๆกันเห็นไหมตัวตัดจะละเอียดนิดหนึ่งนะครับปีหนึ่งห้า หลวงพ่อโตนะครับ นี่ เห็นไหมเอกลักษณ์ การเจาะรูนะครับมีรอยเขาเรียกว่ามีรอย รอยปั๊มรอยกระแทกเป็นรอยปื้นๆแบบนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีเก๊หรอกนะครับก็ซื้อหาได้สบายใจ แต่ก็จะพบยากนานๆจะเจอสักทีสวยๆแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะเจอสภาพใช้แล้วก็ คนขายก็เปิดราคาแพงเป็นพันอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วพระราคาไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับขายอยู่ที่ประมาณ อย่างมากก็ไม่เกินห้าร้อยอ่ะสภาพสวยๆนะครับ อันนี้ผมซื้อมาสองร้อยบาท ซื้อเพราะความหายาก อาจจะขายไม่ได้ด้วยซ้ำอาจจะขายได้แค่สองร้อยห้าสิบ สามร้อย กำไรห้าสิบบาทร้อยบาทนะครับแต่คาดว่าน่าจะเก็บไว้นะครับองค์นี้ หายากจริงๆนะครับ ต่อมาอันนี้ทำไปหลายรอบละ หลวงพ่อ พระครูบาศรีวิชัยนะครับ นี่ ครูบาศรีวิชัย อันนี้ออกวัดสวนดอกปีหนึ่งสองนะครับประวัติการสร้างค่อนข้างชัดเจนครูบาในยุคนั้นเข้าร่วมปลุกเสกค่อนข้างเยอะนะครับ วัดสวนดอกปีหนึ่งสอง จุดสังเกตก็คือพศตรงนี้ท่านจะไม่เปลี่ยนยังเป็นแปดสองเหมือนเดิมรอบพิมพ์รุ่นแรกนะครับ ใบหูทางด้านซ้ายต่ำกว่าด้านขวานะครับ แก้มจะออกทางด้านซ้ายมากกว่าด้านขวาจุดสังเกตนะ แก้มจะอ้วนทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็มีขีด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  พลิกมาด้านหลังสระอุตรงนี้จะยาวเห็นไหมครับ สระอุตรงนี้จะยาว ถ้าเป็นปีอื่นมันจะมันจะสั้นนะครับ บล็อกเนี้ย เป็นบล็อกหน้าบล็อกเดียวกับวัด วัดขอนหรือวัดวัดอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ที่เล่นกันหลายตังค์เล่นกันหลายพันนะครับ แต่ได้เป็นปีหนึ่งสองก็เลยเล่นกันไม่แพงสักเท่าไหร่ หูตกหูตัดชัดเจนนะครับเป็นพระที่มีประสบการณ์ทั้งนั้นนะหลวงครูศรีวิชัยนะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับนี่มีรอยตัด ตรงนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับตรงนี้ เนี้ยซื้อมาร้อยเดียวนะครับน่าจะขายได้ประมาณ สามร้อยหรือว่าสองร้อยห้าสิบได้อยู่นะครับเป็นพระที่เจอค่อนข้างบ่อยแต่สภาพสวยๆแบบนี้นานๆจะเจอทีนะครับต่อไปองค์สุดท้ายเลยแล้วกัน เดี๋ยวคลิปยาวเกินไปนะครับ องค์สุดท้ายอ่ะมันๆกันเลยไม่รู้ที่ พระปิดตานะครับพระปิดตาเนื้อตะกั่วไม่รู้ที่นะครับ ตะกั่วเนี่ยเหมือนกับหลวงพ่อเดิมเลยนะ อันนี้เขาเลี่ยมมาเดิมๆนะผมไม่ได้จับเลี่ยมใหม่นะเลี่ยมเดิมๆแล้วก็แกะไม่ออกด้วยนะครับ เนี่ยทองแดงเลี่ยมยังเดิมๆยังมีคราบเหงื่อคราบไคลอยู่เลยนะครับตามซอกเนี่ย ยังไม่รู้ที่นะครับเดี๋ยวต้องลองเช็คดู เนี่ย เพื่อนๆซื้อมาสามร้อยบาทองค์นี้ ยังไม่รู้ที่เลยนะครับ อ่าเก่าๆนะ เนื้อมันๆเลย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเดี๋ยวจะทำคลิปประมาณนี้นะครับหมายเพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าได้พระมาค่อนข้างเยอะนะครับมี เยอะมากอ่ะเพื่อนๆผมแผนให้ดูนะ นี่ เนี่ยในลังนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะพระนะครับ พระเยอะมากๆเดี๋ยวเราทำคลิปเพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ